안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง (G)I-DLE นั่นเองกับคอนเสิร์ต (G)I-DLE World Tour in Seoul นั่นเองนะครับชื่อคอนเสิร์ตว่า iDOL เป็นการทัวร์คอนนะครับของ สองพันยี่สิบสี่ (G)I-DLE World Tour นั่นเองและในตอนนี้เนี่ยก็ประกาศออกมาพร้อมกับปล่อยโปสเตอร์นะครับทำสถิติอีกแล้ว (G)I-DLE คือเกิร์ลกรุ๊ปจาก Gen สี่ วงแรกเลยที่จัดคอนเสิร์ตที่ KSPO Dome นั่นเอง วงแรกเลยที่จัดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เป็น World Tour ที่ปังมากๆ iDOL ของ (G)I-DLE ในโซลวันที่ สามถึงสี่ นั่นเองนะครับ เดือนสิงหาคม ปล่อยโปสเตอร์คอนเสิร์ตออกมาอย่างปังเลยโปสเตอร์คือขลังมากดูแล้วขนลุกเลยทีเดียวนะครับ เป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่มากๆ และ (G)I-DLE กับการเติบโตในตอนนี้คือไปสุด แล้วก็ยังคงไปต่ออีกเรื่อยๆ ผังคอนเนี่ยก็ปล่อยมาแล้วเช่นเดียวกัน สเกลคอนสุดยิ่งใหญ่ผังคอนก็อลังการนะครับ มีที่นั่งให้เลือกกันแบบว่าล้นหลามแฟนๆทุกคนเนี่ยเตรียมตัวกันไว้ให้ดีใครที่มี plan นะครับไปเกาหลีในช่วงเดือนสิงหาคมลองดูนะว่าในวันที่ สาม วันที่ สี่ เนี่ยจะได้หรือเปล่ากดไปดู (G)I-DLE กันที่โน่นไหมและหลังจากนี้เนี่ยน่าจะมีการประกาศออกมาเพิ่มเติมว่าจะมีประเทศอะไรขึ้นอีกบ้าง ซึ่งครั้งนี้ที่ เค พี ซึ่งครั้งนี้ที่ KSPO Dome นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ย (G)I-DLE ถือได้ว่าเป็นวงแรกของ Gen สี่ เลยที่จัดคอนที่นี่สเกลนี้ แล้วก็เป็น Girl Group นะครับในวงที่ เก้า ที่สามารถจะจัดคอนเสิร์ตที่นี่สเกลนี้ได้นะครับ ต่อจากวง Girl Group รุ่นพี่สุดปังมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Fin เค แอล นั่นเองนะครับ เอส อี เอส Girls' Generation Kara ทู Anyone Blackpink Twice แล้วก็ Red Velvet นั่นเอง (G)I-DLE ถูกประทับไว้เป็นวงที่ เก้า ในประวัติศาสตร์ของ Girl Group วง K-pop นั่นเอง ของ Girl Group จากวงการ K-pop นะครับที่จัดคอนเสิร์ตขึ้นที่นี่ วงที่ เก้า ของ Girl Group ทั้งหมด และวงที่ สี่ ของ Gen และวงแรกของ Gen สี่ ในปีนี้ และดูเหมือนว่าจะเป็นวงแรกและวงเดียวด้วยนะครับในตอนนี้นั่นเอง ผังคอนมีความแบบว่าใส่ใจรายละเอียดมากๆ นอกจากจะให้แฟนๆเนี่ยนั่งดูยืนดูแบบสนุกสนานแล้ว ยังมีโซนที่นั่งสำหรับแฟนคลับที่นั่งวีลแชร์มาดูด้วย ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะครับ (G)I-DLE ก็คือปังมากๆกับคอนเสิร์ต (G)I-DLE คลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ 안녕.